พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับหนังสือหรือสำนวนเรื่องดังกล่าวจากทางปปช.ซึ่งแนวทางหลังจากที่ได้รับสำนวนกลับมาแล้วจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนปวิอาญาเรื่องที่ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก็คือเรื่องของการกันตำรวจชั้นผู้น้อยเป็นพยานหากทำตามขั้นตอนของตำรวจจะต้องทำความเห็นส่งสำนวนเฉพาะคนที่ถูกกันให้อัยการมีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องเพื่อจะกันเป็นพยานได้ค่ะ แต่ถ้าทางปปช.ได้ทำเรื่องการเป็นพยานโดยแจ้งต่อผู้บังคับบัญชาของปปช.แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องดำเนินการดังกล่าวเพราะถือว่าผ่านการไตร่ตรองของหน่วยงานราชการแล้วทั้งนี้ก็ต้องรอดูสำนวนที่จะส่งกลับมาก่อนนะคะเพื่อที่จะได้มีแนวทางในการดำเนินงานที่ชัดเจนต่อไป อย่างไรก็ตามในส่วนของการเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมก็เห็นว่าสำนวนน่าจะครบถ้วนพร้อมมูลหมดแล้วนะคะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเรียกมาสอบอีก ด้านนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนซึ่งเป็นทนายความของหมวดจรูญนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ให้ความเห็นภายหลังจากที่ปปช.ได้ได้มีมติตีกลับสำนวนคดีที่กล่าวหาพลตำรวจตรีสุทธิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำให้การในสำนวนคดีสลาก สามสิบ ล้านบาทให้กองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.โดยบอกว่าขั้นตอนต่อไปบก.ปปป.สามารถที่จะส่งสำนวนคดีปฏิบัติหน้าที่มิชอบของพลตำรวจตรีสุทธิและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่มิชอบของครูปรีชาและนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิ่นให้อัยการเพื่อฟ้องคดีที่ศาลอาญาทุจริตได้เลยโดยคดีจะเร็วขึ้นมากแล้วก็รอรุ้นนะคะในเรื่องของการคดีแจ้งความเท็จให้การเท็จแกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญาค่ะ ต่อมานายประยุทธ์ เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าเมื่อคดีหลักปปช.มีมติให้คืนสำนวนสอบสวนแล้วดังนั้นสำนวนสอบสวนก็จะต้องคืนมาทั้งหมดนะคะรวมทั้งสำนวนที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามได้กล่าวหานายปรีชากับพวกที่ถูกส่งไปยังปปช.ด้วยและเมื่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามรับสำนวนนายปรีชากลับมาแล้วก็จะต้องดูว่าสำนวนการสอบสวนนั้นมีความสมบูรณ์หรือไม่ค่ะถ้าพบว่าพยานหลักฐานสมบูรณ์แล้วจะสรุปสำนวนพร้อมกับความเห็นส่งให้อัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเจ็ดเพื่อพิจารณาเนื่องจากเหตุเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะเพื่อส่งฟ้องคดีต่อไปยังศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ดต่อไปค่ะ ทั้งนี้พนักงานสอบสวนที่ดูสำนวนของพลตำรวจตรีสุทธินั้นจะเป็นกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ส่วนสำนวนของนายปรีชาก็จะเป็นพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม ซึ่งสุดท้ายแล้วหน่วยงานใดจะเป็นผู้ที่รวมสำนวนทั้งหมดส่งให้กับอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเจ็ดก็ต้องขึ้นอยู่กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพิจารณาค่ะ